ภาษาไทยเนี่ยนะ มันมีความหมายหลายอย่างเลยนะวันนี้เรายกตัวอย่างคำว่าหนาเนี่ยนะคำว่าหนาเนี่ยถ้ามันอยู่เฉยๆมันก็แปลว่ามันของหนาๆแต่พอเอามาต่อท้ายคำพูดปั๊บเนี่ยความหมายมันจะเปลี่ยนไปเป็นอ่อนโยนลงมาทันทีเลยนะตัวอย่างเช่นกินข้าวหรือยังหนา เหนื่อยไหมหนา มาร้อนๆพักซะก่อนนะ
เป็นเหี้ยอะไรนักหนา
ฮะ
ยายยายทำงานอะไรอ่ะ
อย่ารู้เลยรู้แต่ว่าเดือนน่ะยายได้สี่แสน
โอ้สี่แสนเลยเหรอ
เออแสนลำบากแสนยากจนแสนลำเค็ญแสนอดอยาก
โอ้ใช้ไม่หมดเลยนะนั่นแหละ
เออ
ป้าทำอะไร
หาเก็บมาคูณ
ป้ามีตังค์ให้ลียืมสักสองพันไหมเนี่ย
อุ้ยมีไม่ถึงหรอกมีอยู่พันเดียวเอาไปใช้ก่อนก็ได้ปะ
อืมป้าติดลีอีกพันหนึ่งนะ
มันยังไงนะ
ป้าติดลีอีกพันหนึ่งเพราะว่าลียืมป้าสองพันแต่ป้าให้ลีมาพันเดียว
ตกลงว่าตีเรียกพันนึง
ใช่
โอเคอะไรวะ